นะ เดี๋ยวหน่อยก็ตายแล้วก็ย้ายแล้วทีเนี้ย นะ สวัสดีสวัสดีครับคุณตู่สวัสดีครับผมสวัสดีจ้านะ มาชมตะวันตกดินกับน้องเนี่ยกับผมนี่มานะ นะ น้องยุพินน้องยุพินสวัสดีจ้าจากพี่พรจ้าคุณตู่สวัสดีจ้าจากพี่ยุพินนะครับผมเนาะนะครับ เมื่อคืนนี้เสียบไม้นะเสียบผิดเสียบถูกเสียบผิดเสียบถูกนะฮะเสียบจนจะพังแล้วมาเมื่อคืนนะฮะ <laughs> คุณยุพินดีครับผมนะจากคุณตู่จ้าขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ยุพินจ้า ขอบคุณนะฮะหัวใจ mini heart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  จ๋า <coughs> แต่บรรยากาศดีนะบรรยากาศดีชอบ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 บรรยากาศอย่างเงี้ยนะฮะบรรยากาศที่ชอบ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 นะครับ จะพังอีกแล้วเหรอ <laughs> ยังครับยังไม่พังไม่พังพังได้ไงอ่ะยังไม่ได้ร้องเพลงจะพังแล้วนะ ไม่ได้ ยังไม่ได้ฟังเสียงตัวเองเลยนะฮะ เพลงแรกที่จะร้องคือฉันผิดตรงไหนที่ยังไม่แก่ <laughs> ปลาหมดบ่อแล้วสิครับ <laughs> ผมเนี่ยยัง นะฮะก็ยังไม่ได้จับเลยนะฮะ ยังไม่ได้จับเลยเปลี่ยนบรรยากาศมากนะฮะไปเลี้ยงแต่ปลานะถ้าเลี้ยงมากๆเดี๋ยวเวลาจับมาจะกินไม่ลงนะฮะ <laughs> จะกินไม่ลง เดี๋ยวจะกินเดี๋ยว จริงนะถ้าเลี้ยงทุกวันทุกวันอ่ะไม่แปลกหรอกที่ว่าคนเลี้ยงปลาเขาไม่อยากกินปลากันอ่ะนั่นแหละ รู้แล้วล่ะว่าสาเหตุอะไร <coughs> รู้แล้วล่ะรู้แล้วล่ะสาเหตุนะฮะรู้แล้วสาเหตุ นะฮะ <laughs> ว่าเขาเลี้ยงทุกวันเห็นทุกวันเนี่ยเขาก็เลยแบบไงอ่ะ นะไม่แปลกเลยนะคนเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาก็ถึงเจ้าของไม่อยากกิน ปล่อยให้เจ้าของก็เลี้ยงมั่งนะบอกให้พาไป หาโคโยตี้ <laughs> หาโคโยตี้อะ ทำให้หัวใจกระชุ่มทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยหน่อยว่า ใช่ปะ ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยหน่อยว่างั้น แม่อย่างเงี้ยก็เข้าทางเลยสินะขอบคุณหัวใจพลังบวกจ๋าขอบคุณมากครับพี่ยุพินนะ อย่างงี้ก็เข้าทางแล้วปล่อยแก <laughs> ให้รู้ว่าแหม เตะปิ๊บไกลนะฮะเตะปิ๊บยังไกลแล้วก็เตะปิ๊บดังด้วยนะฮะแต่เสียงเดียวนะเตะไปแล้วไขข้อหลุดแล้วยุ่งตายเลย <laughs> เตะปิ๊บไปแล้วโรคไขข้อนะไขข้อ นะครับผมต้องคุยกับคุณตู่ไปก่อนนะคะได้ครับได้ครับพี่จ๋านะพี่ทำงานอยู่ครับโอเคครับพี่จ๋านะ <laughs> ดูแต่หญ้าแล้วผมไม่ใช่งัวนะครับเอา อันนี้ไม่ใช่หญ้าอันนี้เป็นกอข้าวนะ <laughs> ใครบอกว่าเราแก่จะเตะปิ๊บให้ดูนะฮะเตะไกลด้วยนะ เสียงดังดีด้วยนะฮะนะพอเตะเสร็จปั๊บไขข้อหลุดนะฮะต้องวิ่งต้องเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนั่นแหละ <laughs> เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะฮะขอบคุณใจ กอดจ้าจะเป็นพินจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณยายยังสาวเนี่ยเห็นไหมขนาดคุณยายยังสาวเลย คิดดูดิ ขนาดคุณยายยังสาวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> มีใครแก่ <laughs> จะมาขโมยข้าวอีกแล้วครับผมอุ้ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายยังสาวนะครับผมเนาะเห็นไหมขนาดคุณยายก็ยังสาวเลยเห็นไหมนะ พี่ยุพินสวัสดีจ้าตายแล้ว <laughs> ขนาดคุณยายยังสาวยังเรียกว่าพี่ยุพินโอ้ยถ้างั้นนะพูดไปพูดมาก็ไปพ้นตัวเองแหละพี่ยุพินน่ะจริงเลยเชียว <laughs> จริงๆเลยเจียวนะดีครับคุณยายยังสาวนะขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณคุณยายยังสาวด้วยนะขอบคุณอย่างสูงครับนะ